ที่เรารู้กันดีอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านกระทุ่มก็ดีหรือว่าตรงที่เรามายืนอยู่ตรงนี้ที่หัวเวียงเนี่ยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นแรกๆที่พวกเราต้องเฝ้าระมัดระวังแต่ยังไงก็ตามเพื่อเป็นการไม่ประมาทอย่างที่บอกนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาดูสถานการณ์น้ำตรงนี้ว่าขณะนี้เนี่ยมันเป็นขนาดนี้นะแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งอีกวันสองวันถัดไปเนี่ยนะครับแนวโน้มการระบายล่าสุดเนี่ย ทางชลประทานเขาแจ้งขอปรับการระบายน้ำไปที่ 1,000 ถึง 1,500 เรามาฟังดูว่าคร่าวๆเดี๋ยวทางท่านชป.ท่านจะได้ช่วยอธิบายขยายความให้เราฟังว่าเราควรจะระแวดระวังประมาณไหน กันดีนะแล้วมันจะมาอยู่ประมาณเท่าไหร่ นะครับกับ2ฝนเนี่ยชัวร์แล้วยังมีตกอยู่บ้างแต่ตอนนี้ร่องมันขึ้นไปข้างบนแล้วมันขึ้นไปข้างบนมันก็จะตกทางเราเนี่ยน้อยลงนะทางโซนเราเนี่ยน้อยลงแต่ว่ายังไงก็ตามข้างบนสิครับ ทางด้านเหนือทางด้านอีสานทางอะไรตกเยอะพอตกเยอะปุ๊บเนี่ยทางปิงวังยมน่านที่พวกเราทราบกันดีเนี่ยท้ายที่สุดถ้ามันตกลงมาด้านล่างภูมิพลเพิ่งจะ38เองมั้งตอนเนี้ย เนาะสิริกิติ์ก็30กว่าสองอันแต่เขาไม่ได้ตกอยู่ในอ่างไงมันก็เลยไม่ได้กักเก็บมันอยู่ด้านล่างมันตกจากข้างๆแล้วก็มีน้ำไซโฟเข้ามาอีกเนาะที่มันตกอยู่เต็มพื้นที่นั้นก็จำเป็นครับที่เขาจะต้องระบายเพิ่มนะครับแต่ตอนนี้เขาคร่าวๆมาว่าเดี๋ยวจะระบายไปประมาณตรงนั้นแต่ว่าได้พูดคุยกับทางชลประทานกับทางชป.แล้วว่าจะพยายามระบายอย่างปานี่คือค่อยๆปล่อยค่อยๆรินมาแล้วก็รินเท่าที่จำเป็นอันนี้อันที่หนึ่งก่อนอันที่สองเมื่อเช้าก็ประชุมกันไปรอบแล้วว่า เขาพยายามจะ ระบายน้ำออกทางตะวันตกและตะวันออกให้มากที่สุดเพื่อแบ่งเบาภาระทางโซนนี้อันนี้สำคัญนะ ตะวันตกตะวันออกก็คือไปทางไหนอ่ะก็ไปทางท่าจีนไงเนาะไปทางชัยนาทป่าสัก ล่าสุดว่าเดี๋ยวจะไปประมาณสัก450ได้เนาะประมาณ450ก็จะช่วยแชร์เราไปประมาณ450พูดง่ายๆเดี๋ยวเราหลักก็คือเราดูที่เจ้าพระยาว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมาเท่าไหร่แล้วเขาออกซ้ายขวาไปแล้วเนี่ยเหลือเรามาเท่าไหร่เดี๋ยวท่านชลประทานจะ